สวัสดีค่ะชื่อก้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการกิน double maxx premium นะคะ ก็จะมีการกินด้วยกันสามวิธีเนาะวิธีที่หนึ่งกิน เพื่อภารกิจเร่งด่วนหรือว่าเวลามีนัดกับสาวๆนะคะ อยากให้เธอประทับใจนะคะ เสริมความมั่นใจด้วย double maxx premium สองเม็ดสองแคปซูลอย่างนี้นะคะ กับน้ำอุ่น หนึ่งแก้วใหญ่นะคะ จะทำให้น้องชายคุณ แข็งแรงแข็งตัวขึ้นมาภายในเวลาสามสิบนาทีนะคะ หรือว่าคุณพี่ผู้ชายท่านไหนที่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะ จะถึงเวลากิจกรรมแล้วยังไม่ได้กินยาเลยอย่างนี้นะคะ ก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะคะ ก็คือว่า เตรียมน้ำอุ่นมาประมาณเกือบครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ แกะแคปซูลเลยค่ะ แกะแคปซูลนะคะ แล้วก็เทนะคะ เท เทลงแบบนี้เลย กระเทาะกระเทาะกระเทาะ อ่า แกะลงสองแคปซูลเลยนะคะ แล้วก็คน กลิ่นเหมือนยาหอมนะคะ กินง่าย อืมเหมือนยาหอมค่ะ ยกดื่มให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กินน้ำตามหนึ่งแก้วนะคะ วิธีนี้จะทำให้ยาออกฤทธิ์เร็วนะคะ เพราะว่าการชงกับน้ำดื่ม การชงกับน้ำอุ่น ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ การดูดซึมก็ไว การออกฤทธิ์ก็เร็วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ โดยปกติแล้วถ้าไม่ทำวิธีนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะคะ จะล่นเวลาให้เราอีก สิบห้า นาทีคือครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปวิธีที่สองคือกินเพื่อบำรุงสุขภาพ สำหรับผู้ที่มีปัญหา น้องชายไม่แข็งตัว หรือว่าแข็งแต่ว่าแข็งไม่นาน แข็งไม่เต็มที่นะคะ ผู้มีปัญหาโรคเบาหวานความดันจะมักจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ เพราะว่า เลือดหนืดเลือดข้นนะคะ ตัวนี้ บำรุงสุขภาพกินหนึ่งแคปซูลก่อนนอนทุกวันนะคะ คุณจะจะทำให้คุณหลับสนิทนะคะ ตื่นมาสดชื่นนะคะ พร้อมพร้อมที่จะทำงานนะคะ แล้วก็วิธีที่สามคือการกินแบบ ต้องการให้น้องชายใหญ่ต้องการเพิ่มขนาดนะคะ แนะนำให้กินเช้าหนึ่งแคปซูล เย็นหนึ่งแคปซูล ตามด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้วนะคะ กินทุกวันหนึ่งเดือนน้องชายจะเริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอวบอิ่มขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำการกินในสามรูปแบบสามวิธีอย่างนี้นะคะ สนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ บ๊ายบาย